ขยะไม่ลงถังเป็นการกระทำที่ไม่ดี ช่วยกันทิ้งให้ถูกที่ เป็นคนดีของสังคม เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ พวกเราในนามโรงเรียนบ้านขอดมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องเด็กดี มีวินัยใส่ใจขยะ พวกเรานักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านขอดค่ะ
ปัจจุบันปัญหาขยะในโรงเรียนถือเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไข มีสาเหตุมาจากนักเรียนบางส่วนขาดความมีระเบียบวินัยความรับผิดชอบขาดจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมขาดความรู้เรื่องการคัดแยกขยะตลอดถึงค่าประโยชน์ของสิ่งเหลือใช้ปริมาณขยะในโรงเรียนจึงเพิ่มสูงขึ้นส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและเป็นการต่อการจัดการเรียนรู้พวกเราจึงได้ทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง
เด็กดี มีวินัยใส่ใจขยะ
ขึ้นโดยอาศัยหลักธรรมทางพุทธศาสนาและพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 10มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานค่ะ
วัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงงาน 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกวิธี 2. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบและมีจิตสาธารณะ 3. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนอยู่อย่างพอเพียงเห็นคุณค่าและประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้กลุ่มเป้าหมายของการทำโครงงานเป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านขอดเข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็น100% 2. นักเรียนโรงเรียนบ้านขอดมีความมีตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคือความรับผิดชอบอยู่อย่างพอเพียงคุณค่าและประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้และมีจิตสาธารณะอยู่ในลำดับดีขึ้นไปคิดเป็น90%เป้าหมายเชิงคุณภาพนักเรียนโรงเรียนบ้านขอดมีความรู้ความเข้าใจและสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกวิธีมีความรับผิดชอบอยู่อย่างพอเพียงคุณค่าและประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้และมีจิตสาธารณะค่ะ
ขั้นตอนในการดำเนินโครงงาน 1. นักเรียนร่วมกันเสนอปัญหาและระดมความคิด เรื่องปัญหาที่ต้องการจะแก้ไขอย่างเร่งด่วน 2. วางแผนกำหนดเป้าหมายและสร้างแผนการทำงาน โดยมีการประชุมนักเรียนแกนนำเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมพัฒนาจิตใจ มีการจัดตารางเดินจงกรมนั่งสมาธิ เพื่อเป็นการเตรียมร่างกายและจิตใจของนักเรียนให้มีความพร้อม และเกิดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน
กิจกรรมเจริญปัญญา มีการให้ความรู้แก่นักเรียน เรื่องการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี การรีไซเคิลขยะหรือวัสดุเหลือใช้ โดยถังขยะมีสีสีดังนี้ค่ะ ถังขยะสีเหลืองสำหรับใส่ขยะรีไซเคิลได้ เช่นขวดพลาสติก แก้ว กระดาษ กระป๋อง ถังขยะสีเขียวสำหรับใส่ขยะย่อยสลายได้ เช่น เศษผักผลไม้ เศษอาหารใบไม้ ถังขยะสีน้ำเงินสำหรับใส่ขยะทั่วไป เช่น ถุงพลาสติก กล่องโฟม ซองขนม เศษผ้า ถังขยะสีแดงสำหรับใส่ขยะอันตราย เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ กิจกรรมเปลี่ยนขยะให้มีค่า ทำที่คั่นหนังสือจากไม้ไอศครีม ทำกระถางต้นไม้จากแก้วน้ำพลาสติก ทำหมวกจากกล่องนมโรงเรียน กิจกรรมธรรมกิจวัตรในทุกวันจะมีการทำความสะอาด ทั้งในห้องเรียนและในพื้นที่ที่รับผิดชอบ พร้อมฟังเสียงเพลงบรรเลงธรรมไปด้วย กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระธรรมะนำชีวิต มีการสวดมนต์ประจำทุกสัปดาห์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กิจกรรมนำเยาวชนเข้าวัดบ้านโกนทำบุญวันพระ มีการนำนักเรียนไปทำความสะอาดบริเวณต่างๆ ของวัดทุกวันโกน และไปทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมในวันพระ เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดีงามให้แก่นักเรียนทุกคนค่ะ
วันนี้วันพระเราไปทำบุญกันที่วัดกันเถอะ
ได้สิ หลักธรรมคารวะธรรมสี่
หนึ่งสัจจะ
ความซื่อสัตย์
สองธรรมะ
การฝึกตน
สามขันติ
การอดทน
สี่จาคะ
การเสียสละ พระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ 10มีพระราชดำรัสในเรื่องรู้รักสามัคคีมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่มีคุณค่าและมีความหมายลึกซึ้งสามารถปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย
รู้
การที่เราจะลงมือทำสิ่งใดนั้นจะต้องรู้เสียก่อน รู้ถึงปัจจัยทั้งหมด รู้ถึงปัญหาและรู้ถึงวิธีแก้ปัญหา
รัก
คือความรัก เมื่อเรารู้ครบถ้วนกระบวนความแล้วจะต้องมีความรัก การพิจารณาที่จะเข้าไปลงมือปฏิบัติแก้ไขปัญหานั้นๆคือการสร้างฉันทะ
สามัคคี
เมื่อเราจะลงมือปฏิบัติควรคำนึงเสมอว่าเราจะทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องร่วมมือร่วมใจกันเป็นองค์กรเป็นหมู่คณะจึงจะมีพลังเข้าไปแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี
ผลที่เกิดขึ้นจากการทำโครงงาน
หนึ่ง
นักเรียนโรงเรียนบ้านขอเข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็น100%
สอง
นักเรียนโรงเรียนบ้านขอมีความดีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีความรับผิดชอบอยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็น90%
สาม
นักเรียนโรงเรียนบ้านขอดมีความรู้ความเข้าใจและสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกวิธี
สี่
นักเรียนโรงเรียนบ้านขอดอยู่อย่างพอเพียงและเห็นคุณค่าและประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้
ขยะมากมายมาแก้ไขได้ลดค่าใช้จ่ายหลากหลายวิธีนำแปรรูปให้เป็นของดี ขยะที่มีจะลดน้อยลงได้ประโยชน์มาเป็นของใช้ผลผลิตที่ได้ใช้ตามประสงค์ขยะบางส่วนขายได้โดยตรงชีวิตมั่นคงด้วยขยะในมือ พวกเราในนามโรงเรียนบ้านขอขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ